โตโยต้าประเทศไทย เตรียมเปิดตัว Toyota Yaris ในรุ่น Hatchback ของปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่ และพร้อมขายในไทยในทันทีนะครับ หลังจากที่เปิดตัว All New Ativ มาได้สักพักหนึ่งแล้ว และรุ่นใน Ativ นะครับ Yaris Ativ เนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มทั้งออปชั่นอัดแน่นนะครับ ใส่มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับ จนประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสอง มาคว้ารางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมโดยสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาไว้ในครอบครองได้สำเร็จ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม Toyota Yaris Hatchback สองพันยี่สิบสาม เนี่ย จะมีการเปิดตัวประมาณช่วงเดือนมีนาที่จะถึงนี้ ซึ่งประมาณปลายเดือนนะครับ จะมีงานครั้งใหญ่ของยานยนต์นะครับ ก็คืองานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะจัดช่วงปลายเดือนมีนาไปกินยันต้นเดือนเมษายนนะครับสำหรับ Toyota Yaris Hatchback Minorchange ใหม่นี้นะครับ คาดว่าจะยังคงใช้บอดี้เดิมนะครับ แต่จะมีการปรับดีไซน์ด้านท้ายใหม่เป็นแบบ Hatchback และอาจจะมีการปรับดีไซน์ด้านหน้าใหม่เพิ่มเติมหรือไม่นะครับ คงต้องรอใกล้ๆจะเปิดตัวนะครับ ก็คือช่วงเดือนมีนาที่ถึงนี้ แต่จะมีการปรับอุปกรณ์ระบบความปลอดภัยเพิ่มนะครับ เช่น เพิ่มระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง บี เอส เอ็ม เพิ่มระบบช่วยเตือนนะครับ เมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เพิ่มอยู่ ส่วนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าตา Toyota Vios ที่หลุดในประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งมีสื่อบางสำนักนะครับ คาดการณ์ว่าจะใช้หน้านี้ แต่เวอร์ชั่นไทยนะครับ ก็อาจจะใช้หน้าเก่าที่ใช้อยู่ใน New Yaris Ativ ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าในตัวปัจจุบัน ยังไงใกล้ๆต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าตอนนี้ยังไม่มีหลุดออกมาจาก Toyota ถึงใกล้เปิดตัวแล้วก็ตามนะครับ ยังไม่มีภาพหลุดที่ยืนยันได้ออกมานะครับ ว่าจะมาหน้าแบบไหนกันแน่ ส่วนตัวนะครับ ถ้ามาหน้าเดียวกับ New Yaris Ativ เนี่ย แล้วด้านบั้นท้ายนะครับ เป็นแบบ Hatchback ที่ออกแบบมาใหม่ ผมว่ามันก็น่าจะสวยดูดีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับ Yaris Ativ ตัวเนี้ยสวยมากๆสำหรับด้านหน้านะครับ ส่วนทางด้านราคานะครับ เราจะเห็นได้ว่า Toyota Yaris Ativ นะครับที่ตัวใหม่นะครับ มีการปรับราคารุ่นละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเมื่อประมาณช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับทำให้ราคาเนี่ยพุ่งไปสูงถึง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งในรุ่น Yaris Hatchback เนี่ยที่จะเปิดขายในช่วงเดือนมีนา ราคาไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะครับ และทางเราเองนะครับก็คาดการณ์ว่าราคาน่าจะแพงกว่าเล็กน้อย อย่างไรก็ตามนะครับ อีกไม่ไกลแล้วนะครับ เดือนมีนาที่จะถึงนี้ เราจะมาอัปเดตสเปคและราคาอย่างเป็นทางการกันของ Yaris Hatchback สองพันยี่สิบสาม และนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ มีข่าวแว่วๆว่า เราอาจจะได้เห็น Toyota Yaris Ativ ในรุ่น Hybrid ตามมาด้วยนะครับ อาจจะมาพร้อมๆกันเลยหรือว่าให้หลังกันนิดหน่อยนะครับ ส่วนในวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับ Toyota Yaris Hatchback นะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine Thailand ของเราไว้เลยนะครับ ท่านจะไม่พลาดทุกข่าวยานยนต์กับเรา สวัสดีครับ